สวัสดีชมท่านกันด้วยครับผมบอวันนี้ก็ ผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน แล้ววันนี้ผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับผม คือ เมื่อเช้าผมอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหม ก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีเรื่องอะไร เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่กันเนาะ จริงๆไม่ใหญ่หรอก แต่พอเที่ยงมานี่ ผมเห็นเด็กพิเศษอีกคนหนึ่งครับผมชื่อข้าวปั้น ข้าวปั้นมันเรียนกับผมมา กี่ปีแล้ววะ ผม น่าจะประมาณป.4 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 นี่แหละ ซึ่ง พอตอนบ่ายเนี่ย ข้าวปั้นมันก็โดนตัดเพื่อนใช่ไหม <laughs> แล้วทีเนี้ย คือเดี๋ยวก่อนผมขอ <coughs> คือ วิธีที่ไอ้พวกออโต้เขาทำกันเนี่ยคือฉีกกระดาษ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ก็ <coughs> แล้วทีเนี้ยผมเห็นนี่ก็แอบโมโหนิดนิดนึงแต่ว่าพอเขาปั้น มันแบบมันอย่างกับ assassin เนี่ย ฆ่าคนอื่น แต่เขาปั้นมันแทงเบาๆผมไม่ได้เจ็บอะไรมาก แล้วในเนี้ย 3-4 คนนั่นก็บอกเอ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้มึงตัดเพื่อนไปแล้วมึงไม่ต้องมาคุยกับกู <laughs> อะไรประมาณนั้น เนี่ยจำคำที่พวกนั้นพูดไม่ได้เหมือนกันเลย และสิ่งที่ผมอยากจะพูดต่อไปนี้ก็คือ ข้าวปั้นมันเอาปากกา ไปแทง จริงๆแทงเบาๆย้ำย้ำนี่ย้ำนะ <laughs> เพื่อนเพื่อนคนไหนที่ดูอยู่ก็หวัดดี ข้าวปั้นนะผมไล่ไปแทงกันข้างล่างเลยแล้วข้าวปั้นก็ขึ้นมาก่อนคนแรก 3-4 คนนั้นก็มาขึ้นมาต่อ แล้วก็มาว่ากันตอนยกเก้าอี้กันแล้ว ผมเริ่มไม่พอใจแล้ว แต่ก่อนแบบจะไป ดูว่าเขาอยู่ตรงไหน แต่ผมก็ไม่เห็นเขาเลยนะตอนผมออกไปดู คือผมไปถามเคนนะผม จำคำที่เคนพูดไม่ได้เลยเหมือนกันนี่หว่า <laughs> ผมก็บอกว่า เขาปั้นเป็นอะไร เคน <laughs> เขาปั้นเป็นอะไรทำไมต้องตัดเพื่อนกัน เคนมันก็บอก มาประทำพวกเราก่อน ออโต้โดนต่อย เคนก็โดนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มาเนลิน กู <laughs> ไม่รู้อะไรสักอย่าง ก็ เนี่ย พอยกเก้าอี้กัน แล้วก็มา คุยกัน เนี่ยผมโมโหเลย ครับ ผมโมโห โมโหจริงๆทำท่าจะฟาดออโต้ ไม่ได้ฟาดด้วยมือเปล่าๆผมเอาร่มมาเลย แต่ก็ไม่ได้ฟาดจริงๆหรอก ตอนพากันกลับบ้านเนี่ย คือตอนที่ครูเขาประกาศว่า โรงเรียนปิด5 วัน ไม่ใช่สิ ปิด28 29 30กี่วันผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> กลับมากูไม่รู้อะไรเลย ก็ แล้วพอ เนี่ยผมเห็นออโต้กับเพื่อนๆเดินมาข้างหน้า ผมนี่รีบวิ่งแซงไปเลยเสียงเท้าตุบตับตุบตับ แล้วก็ หอบแล้ว <laughs> หอบกิน แล้วผมไม่รู้ว่าผู้ออโต้มันไปไหนแล้ว ไม่รู้มันพากันไปไหนเห็นแต่ข้าวปั้นนะแล้วก็ม่อน แล้ว สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกว่า คือ ถ้าโรงเรียนเปิดแล้วมีปัญหากันแบบที่ ผมไปเจอมาหลังจากกลับโรงเรียนอีก ผมมาเล่าต่อละกัน <laughs> มี2 part อะไรกูเนี่ย และสิ่งที่ผมต้องทำให้ผมเนี่ยจะทำท่าฟาดพวกออโต้ใช่ไหมก็คือแบบ ไม่พอใจไง มันก็ ตัดเพื่อนกันทำไมผมไม่ใช่ไม่เข้าใจผมไม่พอใจ มันก็คล้ายๆกับไม่เข้าใจเลย คือถ้ามีแบบนี้อีกคือผมมาเล่าต่อ คือผมว่าแบบ เรื่องมันไม่จบแน่นอนเลยอ่ะมันยังไม่จบ ผมไม่จบง่ายๆหรอก แต่ ก็ ผมกับข้าวปั้นเป็นเด็กพิเศษ ผมก็ทำงานแต่ข้าวปั้นวาดรูปนั่นแหละ แบบจะชวนคุยกับเพื่อนข้าวปั้นมันอยากเล่นด้วยเนาะ จะไปทำให้เขาโมโหร้องไห้ทำไมเนี่ย สิ่งที่ทำให้โมโหนี่คือ ทำข้าวปั้นจนร้องไห้ เดี๋ยวโดน <laughs> เกมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้ต่อกันใหม่ในคลิปหน้าป่ะสวัสดีครับ